พอกันอย่างกินเนาะพี่น้องจ้ามาเลิกกินน้ำพองพัน บ่มี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ชมคลิปให้พองพันจนจบพี่น้องเด้อ แซ่บนัวพี่น้องจ้า
จ้ะ แซ่บนำกันจ้ะ เติมแฮง เติมแฮงอีกแล้ว ผ่องพรรณกินตลอด มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บเนาะ
อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ บ่มีผู้ใดมากินนำผ่องพรรณก็สิเมี้ยนเก็บแล้วเด้อพี่น้องจ้า แซ่บแฮง เหลือนี่บ่ถิ่มจ้ะ เก็บไว้กินอีกมื้อแลง <laughs> แซ่บคือเก่า พากันได้หยังกินเนาะพี่น้องจ้า มาเด้อกินนำผ่องพรรณ บ่มีปลาร้าปลากระดี คุยเอาคำใหญ่ๆ นัวคัก
จ้ะ แซ่บนำกันจ้ะ เติมแฮง เติมแฮงอีกแล้ว ผ่องพรรณกินตลอด มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บนำ
เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ อย่าลืมเบิ่ง พากันได้หยังกินเนาะพี่น้องจ๋า มาเด้อกินนำผ่องพรรณ บ่มี หิวข้าวแฮงพี่น้องจ๋า กินเอา กินเอา ฟ้าว แซ่บง่ายๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า กินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ บ่มีผู้ใดมากินนำผ่องพรรณก็สิเมี้ยนเก็บแล้วเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง มีส้มตำดอก แจ่วปลาร้ากับไก่ทอดเข้ากันคือเก่า อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้กินแจ่วปลาร้า ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บง่ายๆคือเก่าพี่น้องจ๋ากินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ บ่มีผู้ใดมากินนำพองพันก็สิเมี้ยนเก็บเลยเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง เหลือนี่บ่ถิ่มจ้ะ เก็บไว้กินอีกมื้อแลง แซ่บคือเก่า แซ่บง่ายๆคือเก่าพี่น้องจ๋ากินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน เลิฟๆทุกโปรไฟล์คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะอย่าลืมเบิ่งตอนพี่น้องจ๋า แซ่บง่ายๆข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ล่ะ อร่อย กันจ้า เติมแฮงเติมแฮง อร่อยมาก แซ่บ ไก่ทอดชิ้นโตๆ กับแจ่วปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บง่ายๆคือเก่าพี่น้องจ๋ากินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน ผู้สนับสนุนให้พองพันนำเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า ปลาร้าปลากระดี คุยเอาคำใหญ่ๆนัวคัก เหลือนี่บ่ถิ่มจ้ะ เก็บไว้กินอีกมื้อแลง แซ่บคือเก่า แซ่บนัวพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ บ่มีผู้ใดมากินนำพองพันก็สิเมี้ยนเก็บเลยเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ บ่มีผู้ใดมากินนำพองพันก็สิเมี้ยนเก็บเลยเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง ปลาร้าปลากระดี คุยเอาคำใหญ่ๆนัวคัก เหลือนี่บ่ถิ่มจ้ะ เก็บไว้กินอีกมื้อแลง แซ่บคือเก่า หิวข้าวแฮงพี่น้องจ๋า กินเอา กินเอา ฟ้าว
กินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าคือเก่ามันละ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ปลาร้าตอน ปลาร้าตอนข้าวเหนียวไก่ทอดคือเก่าเหมือนเดิม น่องไก่ทอดพี่น้อง
เหลือนี่บ่ถิ่มจ้ะ เก็บไว้กินอีกมื้อแลง แซ่บคือเก่า แซ่บนัวพี่น้องจ๋า
แล้ว
ปลาร้าปลากระดี คุยเอาคำใหญ่ๆ นัวคัก
จ้ะ แซ่บนำกันจ้ะ เติมแฮง เติมแฮงอีกแล้ว ผ่องพรรณกินตลอด มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ
ผู้สนับสนุนให้ผ่องพรรณนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า
กันจ้า เติมแฮง เติมแฮง
อร่อยมาก
แซ่บ
หิวข้าวแฮงพี่น้องจ๋า กินเอา กินเอา ฟ้าว เด้อ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ อย่าลืมเบิ่ง ไก่ทอดชิ้นโตๆ
กับแจ่วปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า แจ่วปลาร้าคือเก่ามันละ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ปลาร้าตอน ปลาร้าตอนข้าวเหนียวไก่ทอดคือเก่าเหมือนเดิม น่องไก่ทอดพี่น้อง
แซ่บง่ายๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า กินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน แซ่บง่ายๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า กินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าตอน ไก่ทอดชิ้นโตๆ
กับแจ่วปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ตาหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้ได้กินแล้ว รู้สึกแซ่บแฮง หลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้ได้กินแล้ว รู้สึกแซ่บแฮง แซ่บง่ายๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า กินยามใดก็แซ่บ ปลาร้าต่อน มีส้มตำดอก แจ่วปลาร้ากับไก่ทอดเข้ากันคือเก่า อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้กินแจ่วปลาร้าหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้ได้กินแล้ว รู้สึกแซ่บแฮง